ก็มา
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยแผ่นแตกหรือจะเอาแผ่นแตกผ่าน
ครับ เอ่อ ขอต้อนรับสู่ part สี่นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาบุกกันในโซโลมอนนะครับ
ทำไมต้องโซโลมอน มามอนไม่ได้เหรอ
<laughs> ชื่อฐาน ชื่อฐานมันชื่อโซโลมอนนะครับ
เฮ้ยสังเกตดีนะเว้ยโซโลมอนอ่ะสังเกตดีละตัดตัวเอสกัดมอนออกเว้ยมันจะเป็นคำอะไร
<laughs> นี่มุกตลกนะครับ
โดเรมอนวังนี่ฮะ
โอ แอล โอ ไอ้สัตว์
โอโอมอนโอ
กูรู้จักแต่แอล
โอโอมอน
โอแอล
นั่นคือ League of Legends นะครับ ซึ่งตอนนี้นี่คือกองทัพซีออนนะครับ
เฮ้ยบอลน่ารักอะอยากเก็บไป
การแผนกัน
私の時とは勝手が違い
บ้านสักตัว
การแผนนะ
ましてよ。油断は禁物ですわ。
คือตอนนี้เราต้องป้อง
โอ้
ป้องกันตอนนี้
ยชินะจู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 
เราต้องยิงแซกนะครับ ไม่ไม่มาทำลายแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้นะครับ
แต่ถ้าสมมติเราปล่อยแผ่นโซลาร์เซลล์เราก็จะผ่านเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าจะต้องแต่ว่ามัน mission จะนานกว่าเดิมนะครับ
มันก็ไม่ถึงกับว่านานหรอกเพราะว่าเราจะสู้กับบิ๊กแซมใน
ในฐาน
ในฐานเออใช่ไม่ต้องเข้าไปสู้กับในอวกาศถ้าในอวกาศเราจะยุ่งยากนิดนึง เพราะว่าสำหรับผมนะผมเกลียดดาบอวกาศ
ด่านอวกาศเป็นอะไรที่ว่า ชาว พีวี
ผมยิงปืนแม่นๆด้วยไง
พีพี วี พี แอนตี้อย่างมากนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าฟันก็ยาก
ไปเดอร์คลิกเอาเฮีย
ตอนนี้ศัตรูมาเต็มนะครับ
โอ้
ไปรอยานก่อน
ย
และยานก็ออกมานะครับ
ไปเลยนุ
ตอนนี้ผมก็จะทำการยิง satellite นะครับ
เซนเตอร์ไลท์ของเอ็กน่าจะอยู่น่าจะอยู่โอเวอร์สอง มันจะได้ใช้ skill reload เข้าไปมันจะได้โหลดเร็วหน่อย
ใช่ แต่ว่า satellite อาจจะแรงเกินไงครับ
มันเอาไว้สำหรับลง mission ก็ถือก็มันไม่ได้มีผลต่อพี
เอาละครับตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์ทำการยิงนะครับ
วี พีก็น่าก็น่าจะไม่เท่าไหร่ เอ้ยอย่ายิงหัวกูแล้วกันซาบัญญาไอ้เมาอู้รอดหัว
และฐานก็โดนยิงนะครับ
ฐานอะไรมันแค่เศษหินเนี่ย
โอ้โห
ตีซอกประตูมันสุดเลย
เราก็ต้องช่วยกันพังประตูนะครับ เพราะว่า
เคยเห็นเปล่าเปิดก่อนได้เปรียบ
เราก็อัดถั่วนะ
แล้วก็ตายก่อนได้เปรียบ
ตายก่อนได้เปรียบเลยครับ เขามีแต่ตายก่อนนี้ได้เงินน้อยนะครับ
กูรำคาญอะไรอ่ะ สักหน่อยดีกว่า ฮุบนี่คือการเกียนยิง ยิงกระสุนได้ไม่จำกัด
เอามารีกับเซลดีกูเมื่อกี้เป็นละเออ แต่ไม่ พอประตูเปิดแล้วกูก็บินไปแล
นั่น้นั่นแซกมา
ว
มา
เฮ้ยตามกูมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วกูรอให้แล้วกูรอให้แล้ว
รอไว้หาอะไรอยู่กูสองตัว
มาดิเนี่ยตรงกูเนี่ยเร็วมาเร็ว
โอเคครับ ผมไปหาคุณปอนก่อนนะครับ เอาละครับ คุณหนึ่งรีบเลยนะครับ ตอนนี้
เรามาเล่นซ่อนแอบกันนะครับ
คุณเห็นบีผมปะล่ะ เฮ้ยดิฟยิงไอ้เยี่ยงตูดแหกซะมึง ยิงไม่เข้าอ่ะ
นั่นแล้วก็แล้วก็เฟสเคลียร์นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็น
เฮ้ยชินั่นเฮ้ย
อ๋อแอนเจบีด
บิ๊กแซม
กูตกใจบิ๊กแซมอยู่หลังกูได้ไงวะ
บิ๊กแซมขึ้นสู่ฟากฟ้านะครับ พร้อมกับพวกเบอีกสามตัว
หาหาพวกดอมให้เจอเว้ยแล้วยิงดอมทิ้งให้หมด แล้วบิ๊กแซมก็จะโผล่มา
ซึ่งบิ๊กแซมซึ่งบิ๊กแซมจะมีความสามารถคือไอฟิลนะครับ
เหมือนเหมือน
ซึ่งสามารถกันอาวุธประเภท beam เพราะฉะนั้นเราต้อง anti มันด้วยถั่วนะครับ
แอนตี้ไวรัสครับ
หรือ anti beam ในการยิงถั่วหรอก
ดอมหาดอมอีก
ตอนนี้ผมหลงกับพรรคพวกนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เจอพวกลิก
โอ้เฮ้ยหาดอมดิ
เจอ
ด้านบนไงฮะ
เจอริกโดมจำนวนมากครับ ในที่สุดบิ๊กแซมก็ออกมาแล้ว นั่น
ไหนวะ
ใครยิงผมล้มครับ น่า ยิง ตอนนี้ต้องระดมยิงนะครับ
โอ้ยแซคคอมมานเดอร์
ตอนรีบหลัง
อัดถั่วอย่างเดียวตอนนี้ นั่น แล้วแซคคอมมานเดอร์มาข้างหลัง
まさかこの私が。
ระดมยิงบิ๊กแซมตอนนี้ อัด satellite ไปสักเน็ตก็ได้
さあ、踊りなさい。私、セシリア・オルコットとブルーティアーズの奏でるワルツで。
satellite cannon ท่าสุดเท่ของตัวนี้นะครับ ลอง ดับเบิลเอ็กซ์ satellite cannon
ใครพี่วะ
นะ คุณปอน เอส พี ทำการ เอส พี ไปนะครับ เพื่อความเท่
ไม่ตายหรอกไอ้ห่า กูเอพีหลบแซคคอมมานเดอร์มันฟันหลังอยู่
โอเคครับ งั้นคุณก็ยิงไปผมช่วยกำจัดผมช่วยนะครับ
กูได้คิวด้วย <laughs> ทีมทีเดียว
私も偶然
กูดูสมบัติผมก็
ก็
夕食がまだなんですのよ。
ขอจบกับ
กรอด
ご一緒しませんこと。
part สี่นะครับ
ทำอะไรเนี่ย
ลาก่อนครับ
ว้า